ขณะที่ในพื้นที่ของภาคใต้เมื่อวานนี้นะคะ หลายพื้นที่เองก็ประสบกับภาวะฝนตกหนักขณะเดียวกันก็มีบางพื้นที่น้ำท่วม ก็อาจจะทำให้การเลือกตั้งทุลักทุเลกันไปบ้างนะคะ แต่ว่าในส่วนของการประกาศผลการเลือกตั้งก็ประกาศกันออกไปนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วในบางพื้นที่มีแค่บางพื้นที่เท่านั้นนะคะ ที่เจอปัญหาเรื่องของตัวเลข แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการประกาศอย่างเป็นทางการจากกกต.นะคะ ในแต่ละจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง และก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่นายกนะคะ ที่เข้ารับการเลือกตั้งเข้ามาทำหน้าที่แทนพี่น้อง ที่ข่าวสารวันนี้คุณผู้ชมค่ะไปที่เรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศในพื้นที่ภาคใต้อย่างภาคใต้ตอนล่างค่ะ เมื่อวานนี้หลายจังหวัดนะคะ เจอกับปัญหาเรื่องของภาวะฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็เจอภาวะฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งวันทั้งคืนจนส่งผลให้มีน้ำท่วม ไปดูจุดแรกค่ะ เมื่อวานนี้ที่เจอภาวะน้ำท่วมอย่างหนักนะคะ นั่นก็คือบริเวณถนนกาญจนวานิชนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่บริเวณแยกน้ำกระจายในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ จุดนี้ถือได้ว่าค่อนข้างหนักทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยนี่เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ ก็คือบริเวณถนนกาญจนวานิชเส้นทางจากหาดใหญ่ที่จะมุ่งหน้าไปยังตัวเมืองสงขลาค่ะ เรียกว่าการจราจรเนี่ยนะคะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือนี่บางช่วงเท่านั้นนะคะ ที่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ยังพอที่จะสัญจรได้ แต่ว่าบางจุดบางช่วงเนี่ยรถไม่สามารถที่จะสัญจรได้จริงๆค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการประกาศปิดเส้นทางการจราจรนะคะ ซึ่งสถานการณ์ฝนหนักนะคะที่ตกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่คืนวันศุกร์เช้าวันเสาร์นะคะ และก็คืนวันเสาร์ต่อเนื่องมาวันอาทิตย์ค่ะ ก็ทำให้เกิดน้ำเข้าท่วมในหลายพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นถนนหนทางต่างๆนะคะ ซึ่งจุดที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะก็คือในพื้นที่ของบริเวณแยกน้ำกระจาย ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งทางด้านคุณวงศกรนุ่นชูคันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายวรณัฐหนูรอดนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ลงพื้นที่ไปติดตามแล้วก็อำนวยการนะคะ เรื่องของการเร่งสูบน้ำแล้วก็เร่งระบายรถ ซึ่งสถานการณ์นะคะช่วงเย็นของวันนี้เนี่ยอย่างจุดที่ยืนนะคะเป็นบริเวณแยกน้ำกระจายนะคะหรือว่า5แยกเกาะยอที่คนสงขลารู้จักค่ะ จุดนี้นะคะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มักจะเจอปัญหาน้ำท่วมอย่างหนักนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการก่อสร้างเรื่องของเส้นทางการจราจร ไม่ว่าจะเป็นทางยกระดับเองก็แล้วแต่ที่ได้มีการก่อสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดนะคะ แล้วก็รองรับการเติบโตของเมือง แต่ปรากฏว่าในช่วง 2-3 ปีหลังที่ผ่านมานะคะ เมื่อไหร่ที่เกิดฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ก็จะเจอปัญหาน้ำท่วมนะคะในพื้นที่ดังกล่าวอย่างที่เห็นค่ะนะคะ ก็จะมีความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถที่ขับผ่านไปผ่านมาอย่างเช่นกันชนด้านหน้าป้ายทะเบียนรถต่างๆ ที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็หลุดออกมาเป็นจำนวนมากนะคะ หลายคันที่รถเนี่ยดับกลางคันเนื่องจากว่า รถบางคันเนี่ยก็ไม่ได้มีสภาพที่พร้อมที่จะเผชิญน้ำหรือว่าสะเทินน้ำสะเทินบกสักเท่าไหร่นะคะก็เจอปัญหาน้ำท่วมขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็เข้าไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนค่ะในพื้นที่ของ แยกน้ำกระจายนะคะที่เจอปัญหาน้ำท่วมซึ่งก็ปรากฏว่าน้ำเนี่ยไหลเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยงนะคะเวลาประมาณ 14 นาฬิกาของเมื่อวานนี้เนี่ยของวันอาทิตย์เนี่ยนะคะต่อเนื่องมาจนถึงช่วงค่ำค่ะโดยเฉพาะจุดที่ท่วมหนักที่สุดก็อย่างที่บอกเป็นบริเวณพื้นที่ของตำบลน้ำน้อยนะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงพื้นที่ของบ้านควนหินนะคะในอำเภอเมืองแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงบริเวณแยกน้ำกระจายค่ะซึ่งก็ทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านนะคะที่อยู่บริเวณริมฝั่งถนนนะคะได้รับความเดือดร้อน นอกจากนี้นะคะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทางด้านเจ้าหน้าที่นะคะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งเข้าไปแก้ไขปัญหาค่ะโดยเฉพาะการเร่งระบายน้ำที่ท่วมถนนนะคะอย่างเส้นกาญจนวานิชซึ่งที่เห็นเมื่อสักครู่ก็เป็นภาพช่วงตอนกลางคืนนะคะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปทำงานในการที่จะเร่งระบายน้ำนะคะแล้วก็จัดระบบเรื่องของการจราจรนะคะเนื่องจากว่าจุดดังกล่าวเนี่ยถึงแม้ว่าน้ำจะลดระดับลงแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะแต่ว่ารถเนี่ยก็ยังสัญจรกันค่อนข้างลำบาก ซึ่งตลอดเส้นทางสายหลักเมื่อวานนี้นะคะในพื้นที่ของถนนกาญจนวานิชโดยเฉพาะช่วงตำบลน้ำน้อยที่ยาวไปจนถึงบริเวณตำบลพะวงสี่แยกบ้านน้ำกระจายของอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะก็พบว่ามีน้ำท่วมขังผิวถนนนะคะเป็นช่วงๆค่ะทำให้รถที่สัญจรในเส้นทางดังกล่าวนะคะไม่สามารถที่จะวิ่งได้ยาวตลอดทั้งเส้นค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็มีการขอความร่วมมือนะคะพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางระหว่างอำเภอหาดใหญ่กับอำเภอเมืองสงขลาเนี่ยให้ใช้เส้นทางสายเลี่ยงเมืองก็คือถนนลพบุรีราเมศแทน นอกจากนี้นะคะในเวลาประมาณ 19 นาฬิกาเมื่อวานนี้เนี่ยปรากฏว่าก็เริ่มมีฝนตกลงมาอีกระลอกหนึ่งค่ะหลังจากที่เว้นว่างไปนะคะก็ทำให้มีปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะทำให้ท่วมผิวจราจร ทำให้ทางด้านของเจ้าที่นะคะก็ต้องเร่งแก้ปัญหาโดยการ เร่งระบายน้ำนะคะในพื้นที่แล้วก็พร่องน้ำเข้าไปอยู่ในจุดที่สามารถที่จะรองรับน้ำได้ ขณะเดียวกันนะคะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาจุดหนึ่งที่มักจะเจอปัญหาน้ำท่วมก็คือภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะซึ่งเป็นจุดที่รองรับน้ำมาจากบริเวณเทือกเขาแก้วนะคะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง โดยปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะก็เจอปัญหาน้ำที่ทะลักเข้าท่วมภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาแล้วก็บริเวณถนนด้านหน้านะคะก็เจอปัญหาน้ำท่วมขังนะคะเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนแบบนี้ล่ะค่ะ ขณะเดียวกันทางด้านเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองเขารูปช้างนะคะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ค่ะไปบัญชาการนะคะพร้อมด้วยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาค่ะที่มีการเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 14 นิ้วนะคะเพื่อระบายน้ำจากพื้นที่ลงสู่คลองสำโรงค่ะทำให้สามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมขังได้อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันก็พบนะคะว่าภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะที่เจอปัญหาน้ำหลาก และก็น้ำทะเลหนุนเข้าสู่พื้นที่ ก็มักจะเจอปัญหาน้ำท่วมอย่างที่บอกไป แต่ว่าหลังจากที่ได้มีการสูบน้ำออกจากแก้มลิงแล้วนะคะ ก็ทำให้ระดับน้ำที่ท่วมขังภายในมหาวิทยาลัยลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยก็เจอปัญหาแบบนี้อยู่เป็นประจำ แล้วก็มีการเตรียมพร้อมอย่างที่บอกเรื่องของการวางแผนแก้ปัญหาระยะยาวนะคะ โดยเฉพาะรับมือกับสภาวะฝนตกหนักระลอกนี้นะคะ ที่จะตกยาวไปจนถึงประมาณวันที่ 2-3 ธันวาคมนี้ค่ะ นอกจากนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ก็มีการออกประกาศเตือนฉบับที่ 3 ค่ะ ของวันที่ 29 พฤศจิกายน ระบุเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้นะคะ แล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วม และก็น้ำท่วมฉับพลันรวมไปถึงน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เสี่ยงภัยได้ค่ะ วันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้มีการออกประกาศเตือนฉบับที่ 3 เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ และก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยค่ะ ที่จะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมนะคะ โดยระบุว่าร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างค่ะ จะเคลื่อนเข้าสู่แนวร่องมรสุมนะคะ ที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้ค่ะ โดยลักษณะเช่นนี้นะคะ ก็จะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส รวมไปถึงระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ก็เรียกว่าทั้งภาคใต้เลยล่ะค่ะ ที่จะเจอปัญหาฝนตกหนักในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวค่ะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะ ก็จะมีกำลังแรงโดยเฉพาะจุดที่มีคลื่นสูงนะคะ คาดว่าจะมีประมาณ 2-3 เมตรค่ะ ขอให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณชายฝั่งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่จะพัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือนะคะ บริเวณอ่าวไทยก็ควรจะเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะคะ ขณะเดียวกันก็ฝากไปถึงประชาชนค่ะ ให้มีการติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา หรือสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุได้โดยตรง หรือจะโทรศัพท์ไปที่สายด่วน 1182 ตลอด 24 ชั่วโมงก็ได้ ขณะเดียวกันก็มีรายงานนะคะ จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ที่มีการรายงานนะคะ และก็แจ้งเตือนภัยสำหรับประชาชนในพื้นที่ภาคใต้นะคะ หลังจากที่พบว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีน้ำท่วมในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ครอบคลุมอำเภอเวียงสะอำเภอพระแสง เคียนซา เกาะสมุย กาญจนดิษฐ์ ไชยา ท่าฉาง ดอนสัก ขณะเดียวกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะครอบคลุมอำเภอชะอวดอำเภอลานสกาอำเภอนพิตำขนอมท่าศาลาสิชลค่ะ ส่วนที่จังหวัดพัทลุงนะคะ ก็ต้องระวังในพื้นที่อำเภอเขาชัยสน ส่วนจังหวัด Songkhla ค่ะ ก็ให้ระมัดระวังในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอนาหม่อมอำเภอหาดใหญ่แล้วก็อำเภอจะนะนะคะ เนื่องจากว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่กำลังค่อนข้างแรง จะยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้ค่ะ ประกอบกับยังมีร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ย้ำว่าลักษณะอากาศเช่นนี้นะคะ จะต่อเนื่องยาวไปจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมนี้นะคะ ฉะนั้นประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยก็ให้เพิ่มความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีน้ำท่วมอยู่เป็นประจำนะคะ โดยเฉพาะในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ควรจะเก็บของขึ้นที่สูง อย่าเพิ่งลกลงมานะคะ เพราะว่าอาจจะเจอปัญหาน้ำไหลหลากได้ค่ะ